ค่ะสำหรับประเด็นแรกในวันนี้นะคะก็ดิฉันก็ขอจะแถลงเกี่ยวกับเรื่องที่กรณีพรรคฝ่ายค้านอภิปรายโจมตีเรื่องนโยบายรถคันแรกของรัฐบาล ระหว่างการประชุมสภาว่าสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านพูดนั้นไม่เป็นความจริงโดยดิฉันนะคะก็ขอยืนยันว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็เศรษฐกิจส่วนรวมของประเทศโดยดิฉันจะขอเรียนชี้แจงเป็นประเด็นนะคะโดยประเด็นแรกก็คือเรื่องนี้เป็นนโยบายที่เป็นนโยบายสาธารณะเป็นนโยบายที่เราต้องการจะช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะคนที่ทำงานนะคะจบใหม่ๆต้องการมีรถเป็นของตัวเองพอสามารถซื้อรถคันแรกได้แล้วก็จะสามารถเดินทางไปไหนได้สะดวกขึ้นซึ่งนโยบายนี้ต้องขอเรียนว่าเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายระยะสั้นนะคะซึ่งขณะนี้ประเทศกำลังอยู่การอยู่ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวที่รัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะคะเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาระบบโครงสร้างด้าน โลจิสติกส์ซึ่งก็อยากจะให้ฝ่ายค้านเห็นใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้างว่ามันมีความจำเป็นจริงๆส่วนสำหรับประเด็นที่สองก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายดังกล่าวนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องให้มีการขยายตัวได้ดีซึ่งจะช่วยสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ให้เกิดการจ้างงานให้เกิดการสร้างรายได้แก่ภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชนเป็นจำนวนมากทั้งนี้หลังจากที่เรามีโครงการรถคันแรกแล้วอุตสาหกรรมการผลิตรถรถยนต์ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ต้องไม่ลืมว่าเราสามารถส่งออกรถยนต์นะคะไปจีนไปญี่ปุ่นได้ด้วย โครงการนี้นะคะหากเราดูมาดูที่ส่วนรถยนต์นะคะในรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบเป็นพันๆชิ้นซึ่งการผลิตรถยนต์ก็จะสามารถช่วยเหลืออุตสาหกรรมต่อเนื่องให้มีการขยายตัวได้ทั้งอุตสาหกรรมต้นน้ำปลายน้ำเช่นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์อุตสาหกรรมแร่โลหะและอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์ ซึ่งการใช้วัตถุดิบก็เป็นการใช้วัตถุดิบที่ใช้ภายในประเทศหรือแม้แต่อุตสาหกรรมปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจฟิล์มกรองแสงธุรกิจประกันภัยหรือว่าธุรกิจสินเชื่อต่างๆที่ให้บริการรถยนต์ก็จะสามารถขยายตัวได้ดีขึ้นจึงนับว่าเป็นการเพิ่มนะคะผลบวกของ เอ่อระบบเศรษฐกิจไทยหรือที่เรียกกันว่า multiplier effect ซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนส่วนนอกจากนั้นแล้วประเด็นที่สามก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มรายได้เข้ารัฐด้วยเป็นการจัดเก็บภาษีของรัฐให้ได้เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเป็นการกระตุ้นให้มีการผลิตรถยนต์มากขึ้นซึ่งการดำเนินนโยบายนี้นะคะหากคิดเป็นมุมกว้าง ดูที่ภาพใหญ่เชื่อว่าพรรคฝ่ายค้านก็คงทำไม่ได้อย่างแน่นอน อยากให้ทางพรรคฝ่ายค้านมาลองฝึกวิธีคิด แล้วก็การทำงานของพรรคเพื่อไทยดูบ้าง หากยังค้านไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็เกรงว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยพรรคฝ่ายค้านก็คงจะตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน